มาเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง เห็ดกำลังออก ดอกงามๆอ่อนๆเลยจ้ะ พาเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้บ่ฮู้จักจ้ะ อาจจะเป็นเห็ดน้ำหมากก็ได้จ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้า เบิ่ง บ่กล้าเอาจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดหยังน้อพี่น้องจ้ะ
Kantarell och
มาฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู ป๊าดโถ มันแฉะพี่น้องจ้ะ มีแต่ขี้ดินเลย สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ ที่นี่ อยู่ข้างทางในป่าจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ป่าเด้อจ้ะ เบิ่งพี่น้อง จักว่าแม่นคนมาเก็บเล่นหรือแม่นจั่งใดก็บ่จัก โอ้ย คักขนาดจ้ะ
Very dry, I think. You see that? Very dry.
เบิ่งพี่น้อง มันคือเป็นจั่งซี้ มันฝนบ่ตกใส่บ่